ค่ะ ราคานี้พร้อมส่งนะคะ โชว์กระเป๋าออกมานะคะลูก เออ จ้ะ หมุนนะคะ ราคานี้พร้อมส่ง ยู เอส เอ to Thai Thai to your home ค่ะ ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเลยจ้ะ คิดให้หมดแล้วทุกอย่าง เคลียร์ภาษีด้วยจ้ะ อ่า มีกิมมิค มีโชว์ด้วยนะ มีตุ้งติ้งเยอะแยะเลยจ้า มาจ้ะ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รวมทุกอย่างแล้วจ้ะ อืม อ้าว ไปต่อใบต่อไปค่ะ จ้ะ เป็นรุ่นพิมพ์นิยมค่ะ รุ่นหมอนค่ะ สีก็หวานแหววทีเดียวค่ะ มันแบบชมพูสวยเลยนะคะ รุ่นหมอนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันจ้า เป็นยังไงคล้องมือก็ได้ใช่ไหมลูก
อืมก็ได้
เออ หิ้วก็ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ก็ได้
จ้า
บอกขายได้ด้วย
หิ้ว หิ้วเนี่ยคุณแม่หมายถึงหิ้วมือนะ หิ้วมือ
เออ
หิ้ว ห
หิ้ว
ิ้วแบบนี้ หิ้ว <chuckles> ใช่
ได้ทำยังไงก็ได้แบบคล้องก็ได้หิ้วก็ได้คือยังไงก็ได้เนี่ยทำให้จะทำได้ไง
ใช่ <chuckles> เออ อย่ารุนแรงกับกระเป๋าค่ะ
เนี่ยคล้องคอสตรอเบอรี่ก็ได้เนี่ย
<chuckles> <chuckles>
ทาข้างก็ได้
สะพายข้างนี้เราก็ถอดได้เนาะ สายสะพาย
ใช่
ใช่ เอาไปใช้กับใบอื่นก็ได้ เพราะว่ามีพี่ๆบางคนนะคะ สายสะพายหายหรือว่าบางทีไม่ได้มีมาแต่ว่ามันเพิ่มลูกเล่นได้อย่างเงี้ยนะคะ ต้องซื้อสายเองเฉพาะสายก็หลายพันแล้วนะคะ เออ แล้วก็เป็นรุ่นพิมพ์นิยมด้วยเนาะ สีเขาก็ลงลูกเล่นได้ดีมากเลยใช่ไหมลูกจ๋า อืม อ่ะ หมุนโชว์นะคะ ทีนี้นะ หนังอย่างดี หนังเขานิ่มมาก หนังดีมากค่ะ ลวดลายสวยงามมาก ตัดเย็บอย่างดี อีกด้านก็จะมีซิปนะคะ ซิปด้านข้างให้ด้วยใช่
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหลัง
จ้ะ ดูตูดมันสิคะ สวยมาก เห็นไหมคะ ไม่เปื้อนไม่เปิดด้วย ทัก TunnyShop นะคะ เพจ Facebook จ้า อ่า แล้วก็ซิปท็อปด้านบน ดูสิคะ ตัดเย็บละมุนมากนะคะ ซิปเซิบอะไรเนี่ย ทำไมต้องเป็นแบรนด์เนม ทำไมต้องเป็นแบรนด์แท้นะคะ เพราะว่างานเขาปานีตค่ะ หนังเขาปานีต ทนทาน แล้วก็ลดราคาพิเศษด้วยจ้า โชว์ข้างในนะคะสาว จ้า หกพันห้าร้อย จ้ะ ข้างในเป็นสีนี้เนาะ สีนี้นะคะ
ราคาก็คือ
เออ
แดงแล้วก็หมูไม่แดงอมม่วง
เนาะ เป็นแบบเปลือกมังคุดนะคะนี่ถ้าคุณแม่ว่า
อ้าวเป็นแบบกรอบม่วง
เงางามด้วยจ้ะ อ่า รุ่นสิบนิ้ว
กว้าง สิบนิ้วค่ะ
สิบนิ้ว ใช่ ข้างใน ข้างในมีซิปไหม หรือเป็นช่องเล็ก เป็นยังไง
ใช่เป็นสิบค่ะ
อ่า ให้คุณลูกค้าดู จ้า อ่า มันเป็นมืดๆเนาะลูกเนาะ
อืม
ไม่ ไม่ ไม่มีซิป ข้างในไม่มีซิป อ้าว มีซิปลูกต้องรูดให้เขาดู เออ
ข้างในมันมีติ๊บ
เออ รูดให้คุณลูกค้าดู แล้วใบรับประกันนะคะ ป้ายราคาเรามีหมดนะคะ แต่เราไม่ได้มี มีถุงให้นะคะ อันนี้นะ
อันนี้จะเป็นเหมือนว่าเป็นของเทอยู่ข้างในเป็น
เอ อ
เป็น
มีปั๊ม
เป็นป้ายตรงนี้
เอ่อ โคดของมันอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีใบรับประกันเนาะ แล้วก็มีป้ายราคาอยู่ข้างในช่องซิปนะคะ โชว์คุณลูกค้าหน่อยก็ได้ค่ะลูก หยิบออกมาโชว์
ไม่เป็นไร
หยิบป้ายรับประกัน จ้ะ
อันนี้อีก
อา นี่ ราคาพร้อมส่ง หกพันห้าร้อย จ้ะ ค่ะ ไม่ได้รวมอะไรเพิ่มเลยนะคะ ยู เอส เอ to Thai Thai to your home จ้ะ อา อืม มานะจ๊ะ มานะจ๊ะ อา หมุน
เร็วนะจ้าวันนี้คาดโดนนางแบบสามสิบนาที
<chuckles> หมุน ๆ อา รูดซิปเก็บลูก รูดซิปเก็บดี ๆ แล้วก็ขอสะพายโชว์อีกรอบหนึ่งจ้ะ อืม
มันรูปง่ายมากเลยนะเป็นของแท้
ใช่ โอ้ ใช่ไหมคะ
อืม
โอ๊ย น่ารักมากเลยจ้ะ คุณลูกค้า ทักที่เพจเฟซบุ๊กค่ะ หรือรบกวนพิมพ์เพจเฟซบุ๊กไว้หน่อยค่ะ ชื่อ TunnyShop ค่ะ ยู เอส เอ to Thai Thai to your home ค่ะ
น่าจะพิมพ์ได้นะคะ
ค่ะ
ปักหมุดไปแล้ว
ค่ะ ค่าเงินบาทไม่ขึ้นนะคะ อา ค่าเงินบาทขึ้นแล้วเนาะ ดอลลาร์เป็นบาท